ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ได้แค่คุย ผีจับโอซิเมนผ่านตัวแทนมาเป็นปีๆเลยนะ โดยสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีการพูดคุยกับตัวแทนของวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้านาโปลีมาร่วมหนึ่งปีแล้ว โดยหัวหอกชาวไนจีเรียนั้นมีส่วนสำคัญที่ทำให้อาซูร่าเนี่ยคว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาลนี้ หลังจากกองหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีทำประตูได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ลูก จากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบแปด เกม และก็ทำไปอีก ห้า แอสซิสต์บนลีกสูงสุดของอิตาลีโดยช่วงที่ผ่านมาจึงมีการรายงานข่าวนะว่าหลายสโมสรแสดงความสนใจในตัวโอซิเมนเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดทาง The Express ตีข่าวได้ว่าปีศาจแดงเนี่ยมีการพูดคุยกับตัวแทนของโอซิเมนมานานร่วมหนึ่งปีแล้ว กระนั้นความคืบหน้าในส่วนต่างๆก็ถือว่าไม่ได้มีความชัดเจนแต่อย่างใด นอกจากนั้นผีแดงเองอาจจะเจอปัญหาเรื่องของค่าตัว โดยสื่อทั่วยุโรปเชื่อว่านาโปลีเนี่ยวางไว้ในระดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร บวกกับท่านประธานสโมสรยืนยันแล้วนะว่าไม่มีความต้องการจะปล่อยตัวกองหน้าชาวไนจีเรียออกไปหลังจบฤดูกาลนี้โดยปีศาจแดงมีข่าวกับกองหน้าหลายคนโดยเชื่อนะว่าเอริกเทนฮากต้องการได้แนวรุกโดยเฉพาะหัวหอกหน้าเป้ามาใช้งานในช่วงซีซั่นถัดไป สักหนึ่งในนั้นมีชื่อของโอซิเมนรวมอยู่ด้วยนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้กันแน่แต่ขอดีลเอาไว้ก่อนกันละกัน เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ ผีไม่การันตีมือหนึ่ง เดเคอาในช่วงซีซั่นหน้านะ โดยการที่ทางสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะฮะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่การันตีมือหนึ่งของดาบิด เดเคอาในช่วงซีซั่นหน้า โดยการนี้มือกาวในวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ยึดฝีมือยึดมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แต่ช่วงหลังแสดงให้เห็นถึงความผิดพลาดบ่อยครั้งแถมนัดล่าสุดมีส่วนสำคัญทำให้เกมบุกไปพ่ายเวสต์แฮมนอกจากนั้นสถานการณ์ด้านสัญญาของนักเตะชาวสเปนยังคงไม่ชัดเจน โดยช่วงที่ผ่านมามีการรายงานมาว่ากำลังหารือเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งทางเอริกเทนฮากยังคงเชื่อใจมือกาวรายนี้ แต่ติดตรงที่ข้อตกลงที่ยังไม่ได้บทสรุป เพราะว่าสโมสรอยากลดค่าแรงและก็นำไปผูกพันกับผลงานซะมากกว่านะโดยเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเทเลกราฟฟุตบอลเผยนะว่าปีศาจแดงเนี่ยแสดงท่าทีลังเลใจถึงสถานะมือหนึ่งของเดเคอาและพร้อมหาผู้รักษาประตูเข้ามาแข่งขันในฤดูกาลหน้าโดยสื่ออังกฤษระบุต่อไปด้วยนะว่าปีศาจแดงนั้นจะไม่การันตีตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับทางเดเคอาอีกแล้ว เพราะสโมสรต้องการจะให้มีการแข่งขันเพื่อให้นักเตะนั้นจะเกิดการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาและมองว่าเป็นผลดีต่อทุกฝ่ายในครั้งนี้ โดยมีความเป็นไปได้ที่ทางเทนฮากจะมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่โดยเฉพาะมือกาวที่เล่นบอลกับเช้าได้ดีเพราะจุดดังกล่าวนั้นถือเป็นจุดอ่อนแอของ เดเคอา ที่แสดงให้เห็นถึงความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง ชื่อของเทเลกราฟโยงนะว่าแมนยูนั้นสนใจมีทั้งดาบิดรายาของทางเบรนฟอร์ดและก็จิเอโก้ครอสตาจากทางเปอร์โจซึ่งทางเลือกอื่นๆยังคงต้องรอดูกันต่อว่าทีมจะคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่เพราะส่วนนี้จะช่วยให้ผีแดงนั้นมีอำนาจในการเจรจาและดึงความสนใจได้มากกว่าเดิมในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เมดิสันส่ายหน้าเลสเตอร์ป้องกันห่วยนะ โดยงานที่ทางเจมส์เมดิสันกองกลางของทางเลสเตอร์ซิตี้นะฮะผิดหวังในเกมป้องกันของทีมแต่ชี้นะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นต้องรับผิดชอบร่วมกันนะโดยจิ้งจอกสีน้ำเงินบุกไปพ่ายฟูแล่มออกมาด้วยสกอร์สามต่อห้าในศึกบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้เดอะฟ็อกเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบแต้มจากการลงสนามสามสิบห้านัดโดยเจ็บปวดเหลือเกินนะเกมสำหรับสำคัญของพวกเราและพวกเราเองก็ไม่ได้เล่นออกมาแบบนั้นพวกเราเนี่ยเริ่มต้นเกมได้ไม่ดีพอไม่มีความกระหายในการเอาชนะมากพอพวกเราต้องทำเรื่องพื้นฐานให้ออกมาดีการเสียห้าประตูเนี่ยคุณคิดเช่นไรพวกเรานั้นเหมือนนักเตะที่สามารถทำประตูได้พวกเราคุกคามและก็สร้างโอกาสวันนี้พวกเราทำได้สามประตูพวกเราป้องกันแบบนั้นไม่ได้เลยนะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราอยู่ตรงจุดนี้แต่ไม่ใช่แค่แนวรับมันคือทีมคุณป้องกันกันแบบเป็นทีมทีมต้องเล่นกันแบบรัดกุมและนั่นมาจากแดนหน้าในครั้งนี้พวกเราดุดันไม่มากพอพอพวกเขาเล่นทะลุทะลวงพวกเราไปเลยพวกเขาทำสามประตูในครึ่งแรกและมันก็มากจนเกินไปมันเป็นเรื่องที่ยากกว่านะไม่มีเกมที่ง่ายในเวทีพรีเมียร์ลีกมันคือคำพูดเดิมๆแต่ก็เป็นเรื่องจริงพวกเราเนี่ยจะสู้กันต่อไปพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องคนอื่นนั้นกำลังทุ่มเทความพยายามลงไปมันก็เกิดก็แค่ไม่ถูกจังหวะเท่านั้นพวกเราลุกขึ้นและก็เดินหน้าต่อไปกันอีกครั้งเกมต่อไปในบ้านของเราพวกเราชนะและเสมอในการลงเล่นในรังสองนัดหลังสุดดังนั้นพวกเราจะมองในแง่ดีในส่วนนี้เอาไว้เป็นกำลังใจนะอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ยังมีความฮึกเหิมขึ้นมาอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วจงสู้ต่อไป เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ผีพร้อมจ่ายห้าสิบสามล้านปอนด์ดึงบินแจนะ โดยสื่ออังกฤษและบุเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีปัญหาในการจ่ายค่าตัวห้าสิบสามล้านปอนด์เพื่อจะดึงคิมบินแจมาร่วมทีมโดยก่อนหน้านี้สื่ออังกฤษอิตาลีนะฮะรายงานข่าวว่านาโปลีเรียกร้องค่าตัวแนวรับชาวเกาหลีใต้ประมาณหกสิบล้านยูโรโดยมีแมนยูเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจจะคว้าไปร่วมทีมหลังจบซีซั่นนี้ล่าสุดทาง Daily Express นะฮะสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยนะว่าปีศาจแดงไม่ได้มีปัญหาในการจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวเลยหรือตีเป็นค่าเงินปอนด์ตกที่ประมาณห้าสิบสามล้านปอนด์ชุดที่ผ่านมาผีแดงมีข่าวพร้อมเปิดทางขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมเพราะว่ากองหลังชาวอังกฤษนั้นทำผลงานได้อย่างย่ำแย่และก็สร้างความผิดพลาดในเกมยูโรปาลีกจนส่งผลให้ทีมตกรอบไป โดยนอกจากนั้นยังมีการรายงานเช่นเดียวกันนะว่าแม็กไกวร์เตรียมมองหาทีมใหม่เพื่อโอกาสในการรักษาตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษและก็โควต้าไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้าย ซึ่งกรณีมินแจนั้นคาดกันว่ามีโอกาสเข้าไปแทนที่แม็กไกวร์โดยสื่ออังกฤษระบุและว่าปีศาจแดงเตรียมจะจ่ายเงินตามที่นาโปลีต้องการเพื่อจะดึงแนวรับไว้สปีรายนี้ไปเสริมแกร่งในด้านหลัง ซึ่งมินแจถือเป็นหนึ่งในแกนหลักของนาโปลีที่ช่วยให้สโมสรดังของเมืองเนเปิลนั้นคว้าแชมป์เซเรียอาไปครอบครอง โดยซีซั่นนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น สี่สิบสาม เกม รวมทุกรายการเลยนะ เป็นว่างานนี้นะผมคิมมินแจก็กลับมาสนใจอีกครั้งนะฮะในสไตล์แมนยู เรามาดูข่าวจอมากันดีครับบอสแมนยูเผยความรู้สึกหลังโดนลิเวอร์พูลจี้เหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น โดยเอริกเทนฮากบอสใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันนะว่าเขาไม่รู้สึกตระหนักตกใจที่โดนลิเวอร์พูลไล่ที่มาเข้ามาเหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มหลังจากที่พ่ายกับทางเวสต์แฮมไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยทีมปีศาจแดงประสบความพ่ายแพ้เป็นเกมที่สองติดต่อกันหลังจากที่กลางสัปดาห์ที่แล้วบุกไปโดนไบรตันเฉือนชนะนาทีที่ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งต่อศูนย์ก่อนจะมาถูกขุนค้อนจ้ำแค้นด้วยสกอร์เดียวกันในนัดสุดท้ายทำให้ในตอนนี้พวกเขามีคะแนนทิ้งห่างหงแดงที่เก็บชัยชนะหกนัดรวดนะฮะเหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น อย่างไรก็ตามเทนฮากก็ยังยืนยันนะว่าเขาไม่ได้รู้สึกตื่นตระหนกอะไรเลยเพราะทุกอย่างยังคงอยู่ในมือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถ้าพวกเขาสามารถเก็บได้เก้าคะแนนจากทั้งหมดสี่นัดที่เหลืออยู่ก็จะการันตีพื้นที่แชมเปี้ยนลีกได้ทันทีมันไม่ได้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลแต่มันเป็นเรื่องของเราเพราะถ้าดูคะแนนบนตารางคะแนนตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในมือของเราถ้าเราสามารถโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานเราก็จะเอาชนะในเกมที่เหลือได้เราไม่ต้องไปมองทีมอื่นๆเขาเราแค่มองมาที่ตนเองและหาทางเอาชนะและกลับมาอยู่ระดับที่การเล่นของตนเองให้ได้ก็พอเท่านั้นในเวลานี้หากนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ แมนยูยังไม่พอใจยื่นข้อเสนอในการดึงลาตาโร่ส่งมาซิเนสบวกเงินในดิวนะ โดยงานนี้ทางสื่ออิตาลีนะฮะออกมารายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอลาตาโรมาร์ติเนสศูนย์หน้าเอาของอินเตอร์มิลานโดยส่งเงินจำนวนกว่า สิบสี่ ล้านปอนด์พ่วงกับอองโตนี่มาซิยานพ่วงไปไว้ในข้อเสนอในการขอซื้อขายในครั้งนี้โดยทัพปีศาจแดงกำลังทำงานอย่างหนักในตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อจะคว้ายอดกองหน้าเข้ามาเสริมทัพสำหรับการลุยศึกในฤดูกาลหน้าโดยมีชื่อของแฮร์รี่เคน วิกเตอร์โอซิมเฮมและก็ดูซานวราโฮวิชอยู่ในลิสต์รายชื่อในครั้งนี้อย่างไรก็ตามโอกาสจะคว้าตัวสองของหอกฟอร์มร้อนแรงอย่างทางเคนและก็โอซิมเฮมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่แล้วเนื่องจากประธานสโมสรทั้งสองทีมไม่เต็มใจปล่อยสตาร์ตัวความหวังในการย้ายทีมล่าสุดทางคาซิโอแมคคาโตนะฮะสื่อดังได้ออกมารายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเตรียมทุ่มเงินมากถึง สี่สิบสี่ ล้านปอนด์พร้อมกับแนบมักซยานเป็นของแถมให้กับทางอินเตอร์มิลานได้พิจารณาเพิ่มเติม โดยการรายงานเพิ่มเติมนี้บอกว่าอินเตอร์มิลานนี่อาจสนใจข้อเสนอนี้ก็เป็นได้แต่เชื่อว่าสโมสรต้องการเงินมากกว่าเนื่องจากมาร์ติเนสยังมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ